ออกกำลังกายไหม
นั่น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 
โอ้อีหยังซื้อมันล่ะ
ซื้อยังล่ะอีกระเต็น
เออ
ครับ
ไม่แต่ออกกำลังกายไหม
โอ้มันสิจึงเจ้าแล้วเจ้าไปยันเมื่อกี้นี่
ไปออกกำลังกายเอาไว้
เนาะ
เอาเจ็ดพันนั่นแหละไปเอามาเอาเด้อ
โอ้ราคาเจ็ดพันมาตีมันจะเอาเมื่อได้บ่ล่ะบัดนี้
เอาเพื่อได้ครับ
โอ้เพิ่นว่าเจ็ดพันว่าซั่น
อืม
แต่ว่ามันหันมันหันสู่คนนี่เหรอเนาะ
ตอนนี้เท่านี้หามันนะ พอท่อนนะ นี่มังกรอยู่
เจ็ดพันตัวอยู่ในตัวนี้รถได้สั่นตัวไหนรถนั่น
ไอ้รถขายมาแล้วครับทุกนั้น
โอ้ตัวนี้เจ็ดพันพี่น้องเป็นงัวแม่
เจ็ดพันครับ ครับงัวแม่แม่สิ่ง
แม่สิง โอ้มันคืออยากสู่คนแท้สั่น
มัน
ระวังเด้อเจ้าตายซะเนาะ
มันเหมือนทางไป
นี่นะแม่บัด โอ้ยข้าบ่สิตายซะเนาะบัด
มันเหมือนทางไป
เจ้าจะเอาซิ โอ้ยเจ้าจะไปใกล้แล้วตายเลยนะเจ้า เจ็ดพัน ราคานี่ต่อได้อีกอยู่
เอาตัวเอาตัวเอา
เนาะเพิ่นว่าแต่ว่า
ก็อย่างัวเตือนเอา
เออเอานี้เด้อตายเด้อ
เพราะยันตัวไหนตื่น
เออตอนนั้นสิตื่นน้ำ เจ็ดพัน
เนื้องัวสิ่งเนื้องัวสิ่งนั่นนี่
อีกเด้ออีกเด้อระวังเด้อมันตายเอาชีวิตมันถิ่มหลายคนเลยเด้อตายหลายคนเลยเด้อนี่ ของแท้เด้อนี่
ของแท้ครับนี่
นั่นเบิ่งมันเนี่ยหั่นน่ะ ระวังดีๆระวังดีๆเจ้าระวังไว้
นี่นี่นี่
โอ้ยของแท้
บี ไอ้เราเพราะไหนเรามันพวกมันส้นตี
นี่เด้อเขาเจ้าขายเลยเด้
ขายเราหาพันหกร้อยยี่สิบบาท
นี่ไอ้พอแม่ไปย่างเบิ่งเบียง
อืม
เดี๋ยวตาตื่นแล้วแล้ว
มันส้นคนตายหลายคนละใส่มันนี่พี่น้องเขาเจ้ายืนเฝ้าอยู่ ระวังดีๆระวังดีๆพวกเอามันมาห้อยวิน เจ้าเขาไปรูปหัว นั่นเลยจะควักเอามัน ท่านแน่จริงแล้วเขาไปหามันโลดนะ เขาไปรูปหัวลูกห้อยวิน มันไม่ได้สอนเงินเจ้าเลย มันจะได้ชีวิตเจ้า มันไม่ได้สอนเงินได้งัว มันต้องการจะเอาชีวิตเจ้านั่นแหละ นั่นเห็นบ่นั่นเลย นั่นเด้นั่นเด้ มันจะไปสนใจเงินน้ำเจ้าอย่างมันใส่เงินบ่เป็น โอ้นั่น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 โอ้ โอ้ยข้าวรถอะสิอยู่ใส่เจ้า
อยากเอาถ้วยทองให้มันบ่ได้เหมือนมันเก่งเนี่ย
ขนาดเอาไม้ตีมันยังบ่ย่านเลยเนาะ